สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิราภาคำเมืองเลขที่ 30 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลชนกชัยรัตน์เลขที่ 29 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญชนกของโลดเลขที่ 26 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลพรคำปูเลขที่ 21 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมัชชิมาสอิงแก้วเลขที่ 17 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวิศรุตใจว่องเลขที่ 14 ครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการประเมินรูปแบบการใช้ภาษาในเพลง และแนวคิดจากการฟังเพลง เพลงที่เลือกใช้คือเพลงกลิ่นดอกไม้ค่ะ
รักฝังตรึงใจในหัวใจยังห่วงหา คิดถึงเธอในทุกวันที่อ่อนล้า แม้ไกลจนสุดฟ้า ยังคงรอพบเธอ
รูปแบบเพลงกลิ่นดอกไม้ เป็นเพลงป๊อปทำนองเรียบง่าย จังหวะเพลงช้าและสม่ำเสมอ ถ่ายทอดอารมณ์เศร้า ความรู้สึกโหยหา อยากพบกับคนที่เคยรักกัน จนวันนี้ไม่ได้พบเจอกันแล้ว
การใช้ภาษาในเพลง ใช้ภาษากวี ใช้คำเปรียบเปรย อุปมา อุปลักษณ์ เช่น การเปรียบกลิ่นดอกไม้แทนความทรงจำ ความรัก หรือความงดงาม
ทำให้เพลงมีความอ่อนไหวและลึกซึ้งมากขึ้น ช่วยให้ผู้ฟังเข้าถึงบรรยากาศและอารมณ์ของเพลงได้ง่าย
แนวคิดจากการฟังเพลง ทุกคนล้วนมีความทรงจำและความรัก เพลงสื่อถึงความรู้สึกที่ยังคงอยู่ แม้เวลาเปลี่ยนไปเหมือนกลิ่นดอกไม้ ที่ยังหอมกรุ่น และพัดพาให้นึกถึงช่วงเวลาดีๆ ความงดงามของสิ่งเล็กๆ
ช่วยให้มองเห็นความหมายจากสิ่งธรรมดาในชีวิต เช่น กลิ่นดอกไม้ ที่เป็นสัญลักษณ์ของความสุข ความสงบ และความอ่อนโยน ความคิดถึงและความอ่อนไหว เพลงแฝงด้วยอารมณ์โรแมนติกเศร้าเล็กน้อย
แต่ยังมีความอบอุ่น เหมือนการเก็บความทรงจำดีๆไว้ในใจ การเรียนรู้คุณค่าของความรู้สึก ทำให้ผู้ฟังตระหนักว่าแม้บางสิ่งผ่านไปแล้ว แต่ความรู้สึกและความหมายยังคงอยู่เสมอค่ะ
ฝังตรึงใจในหัวใจห่วงหา